นะคะเพื่อนๆเนาะก็กัญญาพาชมเรื่อยๆนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนดูเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานดูมีความสุขมากๆเล่นเข้าไปเล่นสบายใจก็เล่นเข้าไปเลยนะคะน้องห่านจ๋าน่ารักจริงๆเย็นสดชื่นสบายใจไหมคะสบายกายสบายใจเมื่อเวลาเล่นน้ำใช่ไหมคะ สวยจริงๆนะคะกัญญาเห็นอุ้ยดีใจมากๆเพราะกัญญาไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้นะคะแล้วก็ตัวใหญ่มากๆด้วยมีความสุขแล้วก็ดีจะเป็นต้นไม้ใบไม้หรือว่าสัตว์ต่างๆกัญญาเห็นแล้วกัญญาดีใจแล้วก็มีความสุขนะคะกัญญาก็พาเพื่อนๆดูเรื่อยๆนะคะเห็นไหมสวยไหมโอ้โหอยู่ไกลรู้แต่ว่าน้องห่านนะคะเพื่อนๆจ๋าก็อยู่น้องห่านนะคะอยู่ประเทศสวีเดนใช้คำไหนแล้วนะคะรู้แต่ว่าโอ้เยอะมากมีความสุขมากขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณที่มาชมคลิปน้องห่านน่ารักน่ารักกับบรรยากาศดีๆนะคะขอบคุณมากๆเมื่อได้พบเห็นนะคะแล้วก็ท้องฟ้าบรรยากาศนะคะวันนี้สวยงามจริงๆค่ะกัญญาก็พาเพื่อนๆดูเรื่อยๆนะคะกัญญาก็ไม่รู้ว่าน้องห่านชนิดนี้เรียกว่าอะไรนะคะเพื่อนๆเนาะก็กัญญาพาชมเรื่อยๆนะคะว่าอยู่ตรงไหนดูเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานดูมีความสุขมากๆเล่นเข้าไปเล่นสบายจริงๆนะคะเพื่อนๆตรงนี้จะมีเด็กๆให้นำอาหารให้มาให้น้องห่านนะคะโอ้ยเยอะเลยนะคะนี่เห็นไหมแต่ตรงนี้แต่แบบว่าน้องตัวเล็กๆนะคะสวยมากๆน้องห่านตัวเล็กๆมารอรับอาหารจากหลายๆท่านแต่ตัวใหญ่ๆมากๆใหญ่จริงๆค่ะเพื่อนๆเห็นตัว โอ้ยไม่รู้จะรู้แต่ว่าน้องห่านนะคะเพื่อนๆจ๋าก็อยู่น้องห่านนะคะอยู่ประเทศสวีเดนใจก็เล่นเข้าไปเลยนะคะน้องห่านจ๋าน่ารักจริงๆเย็นสดชื่นสบายใจไหมคะสบายกายสบายใจเมื่อเวลาเล่นน้ำใช่ไหมคะ อะไรรู้แต่ว่าน้องห่านนะคะเพื่อนๆจ๋าก็อยู่น้องห่านนะคะอยู่ประเทศสวีเดนรู้แต่ว่าน้องห่านนะคะเพื่อนๆจ๋าก็อยู่น้องห่านนะคะอยู่ประเทศสวีเดนนะคะเพื่อนๆเนาะก็กัญญาพาชมเรื่อยๆนะคะว่าอยู่ตรงไหนดูเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานดูมีความสุขมากๆเล่นเข้าไปเล่นสบาย จะชอบน้องห่านที่กัญญาได้ทำคลิปลงนะคะเพื่อนๆจ๋า โอ้ยขอบคุณมากๆดูดูค่ะน้องห่านอยู่บนสะพานตรงนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆมากๆใหญ่จริงๆค่ะเพื่อนๆเห็นตัว โอ้ยไม่รู้จะสวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวกัญญาพาชม ธรรมชาติของน้องห่านแบบยาวๆแล้วก็ใกล้ชิดไปเลยนะคะเนี่ยสวยไหมดูข้างหลังกัญญาเต็มไปด้วยน้องห่านที่น่ารักแล้วก็ตัวใหญ่มากๆแล้วก็เยอะมากๆค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมเห็นไหมนะคะเพื่อนๆเนาะก็กัญญาพาชมเรื่อยๆนะคะว่าอยู่ตรงไหนดูเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานดูมีความสุขมากๆเล่นเข้าไปเล่นสบายใช้คำไหนแล้วนะคะรู้แต่ว่าโอ้เยอะมากมีความสุขมากขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณที่มาชมคลิปน้องห่านน่ารักน่ารักกับบรรยากาศดีๆนะคะขอบคุณมากๆเมื่อได้พบเห็นนะคะแล้วก็ท้องฟ้าบรรยากาศนะคะวันนี้สวยงามจริงๆค่ะกัญญาก็พาเพื่อนๆดูเรื่อยๆนะคะกัญญาก็ไม่รู้ว่าน้องห่านชนิดนี้เรียกว่าอะไรรู้แต่ว่าน้องห่านนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็อยู่น้องห่านนะคะ อยู่ประเทศสวีเดนแต่ตัวใหญ่ๆมากๆ ใหญ่จริงๆค่ะเพื่อนๆ เห็นตัว โอ้ยไม่รู้จะรู้แต่ว่าน้องห่านนะคะเพื่อนๆจ๋าก็อยู่น้องห่านนะคะ อยู่ประเทศสวีเดนคุณมากๆ แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปจ้าบ๊ายบายจ้า ใช้คำไหนแล้วนะคะ รู้แต่ว่าโอ้ยเยอะมาก มีความสุขมาก ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่มาชมคลิป น้องห่านน่ารัก น่ารักกับบรรยากาศดีๆนะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปจ้าบ๊ายบายจ้า ใจก็เล่นเข้าไปเลยนะคะ น้องห่านจ้า น่ารักจริงๆ เย็นสดชื่นสบายใจไหมคะ สบายกายสบายใจเมื่อเวลาเล่นน้ำใช่ไหมคะ ใกล้ชิดไปเลยนะคะเนี่ย สวยไหมดูข้างหลังกัญญาเต็มไปด้วยน้องห่านที่น่ารักแล้วก็ตัวใหญ่มากๆ แล้วก็เยอะมากๆค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมเห็นไหมมากๆเมื่อได้พบเห็นนะคะ แล้วก็ท้องฟ้าบรรยากาศนะคะ วันนี้สวยงามจริงๆค่ะ กัญญาก็พาเพื่อนๆดูเรื่อยๆนะคะ กัญญาก็ไม่รู้ว่าน้องห่านชนิดนี้เรียกว่าไกลเยอะแยะมากมายเลยนะคะ กว้าง อันนี้ไกลออกไปหน่อยนะคะ สวยงามจริงๆ เห็นไหมคะ ตัวใหญ่มากๆเพื่อนๆจ๋าอู้ดีใจตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงสวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวกัญญาพาชม ธรรมชาติของน้องห่านแบบยาวๆ แล้วก็โหยน่ารักอะไรแบบนี้ ดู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 โอ้โหย เธอจ๋า เธอกางปีกสวยงามสง่ามากๆเลยนะคะเนี่ย สวยคงจะชอบน้องห่านที่กัญญาได้ทำคลิปลงนะคะเพื่อนๆจ๋า โอ้ยขอบคุณมากๆ ดูดูค่ะน้องห่านอยู่บนสะพาน ตรงนี้มีใจก็เล่นเข้าไปเลยนะคะ น้องห่านจ๋า น่ารักจริงๆ เย็นสดชื่นสบายใจไหมคะ สบายกายสบายใจเมื่อเวลาเล่นน้ำใช่ไหมคะ ไกลเยอะแยะมากมายเลยนะคะ กว้าง อันนี้ไกลออกไปหน่อยนะคะ สวยงามจริงๆ เห็นไหมคะ ตัวใหญ่มากๆเพื่อนๆจ๋าอู้ดีใจตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะตัวใหญ่ๆมากๆ ใหญ่จริงๆค่ะเพื่อนๆ เห็นตัว โอ้ยไม่รู้จะตัวใหญ่ๆมากๆ ใหญ่จริงๆค่ะเพื่อนๆ เห็นตัว โอ้ยไม่รู้จะตัวใหญ่ๆมากๆ ใหญ่จริงๆค่ะเพื่อนๆ เห็นตัว โอ้ยไม่รู้จะ สวยจริงๆนะคะ กัญญาเห็นอู้ยดีใจมากๆ เพราะกัญญาไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้นะคะ แล้วก็ตัวใหญ่มากๆด้วย มีความสุขแล้วก็ดีใจจริงๆนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้จะมีเด็กๆให้นำอาหารให้มาให้น้องห่านนะคะโอ้ยเยอะเลยนะคะนี่เห็นไหมแต่ตรงนี้แต่แบบว่าน้องตัวใจก็เล่นเข้าไปเลยนะคะ น้องห่านจ๋าน่ารักจริงๆ เย็นสดชื่นสบายใจไหมคะ สบายกายสบายใจเมื่อเวลาเล่นน้ำใช่ไหมคะ โอ้โหน่ารักอะไรแบบนี้ดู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 โอ้โห เธอจ๋าเธอกางปีกสวยงามสง่ามากๆเลยนะคะเนี่ย สวยหุยน่ารักอะไรแบบนี้ดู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 โอ้หุย เธอจ๋าเธอกางปีกสวยงามสง่ามากๆเลยนะคะเนี่ย สวยไกลเยอะแยะมากมายเลยนะคะกว้างอันนี้ไกลออกไปหน่อยนะคะสวยงามจริงๆเห็นไหมคะตัวใหญ่มากๆเพื่อนๆจ๋าอู้ดีใจตื่นเต้นมากๆเลยนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆคนนะคะเพื่อนๆเนาะก็กัญญาพาชมเรื่อยๆนะคะว่าอยู่ตรงไหนดูเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานดูมีความสุขมากๆเล่นเข้าไปเล่นสบายรู้แต่ว่าน้องห่านนะคะเพื่อนๆจ๋าก็อยู่น้องห่านนะคะอยู่ประเทศสวีเดนจะเป็นต้นไม้ใบไม้หรือว่าสัตว์ต่างๆกัญญาเห็นแล้วกัญญาดีใจแล้วก็มีความสุขนะคะกัญญาก็พาเพื่อนๆดูเรื่อยๆนะคะเห็นไหมสวยไหมโอ้โหอยู่ไกลใช้คำไหนแล้วนะคะรู้แต่ว่าโอ้เยอะมากมีความสุขมากขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณที่มาชมคลิปน้องห่านน่ารักน่ารักกับบรรยากาศดีๆนะคะขอบใช้คำไหนแล้วนะคะรู้แต่ว่าโอ้เยอะมากมีความสุขมากขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณที่มาชมคลิปน้องห่านน่ารักน่ารักกับบรรยากาศดีๆนะคะขอบสวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวกัญญาพาชม ธรรมชาติของน้องห่านแบบยาวๆแล้วก็ไกลเยอะแยะมากมายเลยนะคะกว้างอันนี้ไกลออกไปหน่อยนะคะสวยงามจริงๆเห็นไหมคะตัวใหญ่มากๆเพื่อนๆจ๋าอู้ดีใจตื่นเต้นมากๆเลยนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆคนนะคะเพื่อนๆเนาะก็กัญญาพาชมเรื่อยๆนะคะว่าอยู่ตรงไหนดูเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานดูมีความสุขมากๆเล่นเข้าไปเล่นสบาย จะชอบน้องห่านที่กัญญาได้ทำคลิปลงนะคะเพื่อนๆจ๋า โอ้ยขอบคุณมากๆดูดูค่ะน้องห่านอยู่บนสะพานตรงนี้มีใจก็เล่นเข้าไปเลยนะคะน้องห่านจ๋าน่ารักจริงๆเย็นสดชื่นสบายใจไหมคะสบายกายสบายใจเมื่อเวลาเล่นน้ำใช่ไหมคะ จะเป็นต้นไม้ใบไม้หรือว่าสัตว์ต่างๆกัญญาเห็นแล้วกัญญาดีใจแล้วก็มีความสุขนะคะกัญญาก็พาเพื่อนๆดูเรื่อยๆนะคะเห็นไหมสวยไหมโอ้โหอยู่ไกลจะเป็นต้นไม้ใบไม้หรือว่าสัตว์ต่างๆกัญญาเห็นแล้วกัญญาดีใจแล้วก็มีความสุขนะคะกัญญาก็พาเพื่อนๆดูเรื่อยๆนะคะเห็นไหมสวยไหมโอ้โหอยู่ไกลจริงๆนะคะเพื่อนๆตรงนี้จะมีเด็กๆให้นำอาหารให้มาให้น้องห่านนะคะโอ้เยอะเลยนะคะนี่เห็นไหมแต่ตรงนี้แต่แบบว่าน้องตัวจะชอบน้องห่านที่กัญญาได้ทำคลิปลงนะคะเพื่อนๆจ้า โอ้ยขอบคุณมากๆดูดูค่ะน้องห่านอยู่บนสะพานตรงนี้มีที่นำอาหารมาให้น้องนะคะ โอ้โหสวยจริงๆค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นแล้วกัญญาก็ดีใจแล้วก็มีความสุขนะคะเมื่อได้เห็นแบบว่าน้องห่านนะคะไม่ว่าจะใช้คำไหนแล้วนะคะรู้แต่ว่าโอ้เยอะมากมีความสุขมากขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณที่มาชมคลิปน้องห่านน่ารักน่ารักกับบรรยากาศดีๆนะคะขอบจริงๆนะคะเพื่อนๆตรงนี้จะมีเด็กๆให้ นำอาหารให้มาให้น้องห่านนะคะโอ้ยเยอะเลยนะคะนี่เห็นไหมแต่ตรงนี้แต่แบบว่าน้องตัวไกลเยอะแยะมากมายเลยนะคะ กว้าง อันนี้ไกลออกไปหน่อยนะคะ สวยงามจริงๆ เห็นไหมคะตัวใหญ่มากๆเพื่อนๆจ๋าอู้ดีใจตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคนที่นำอาหารมาให้น้องนะคะ โอ้โหสวยจริงๆค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นแล้วกัญญาก็ดีใจแล้วก็มีความสุขนะคะ เมื่อได้เห็นแบบว่าน้องห่านนะคะ ไม่ว่าจะชอบน้องห่านที่กัญญาได้ทำคลิปลงนะคะเพื่อนๆจ๋า โอ้ยขอบคุณมากๆ ดูดูค่ะน้องห่านอยู่บนสะพาน ตรงนี้มี สวยจริงๆนะคะ กัญญาเห็นอุ้ยดีใจมากๆ เพราะกัญญาไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้นะคะ แล้วก็ตัวใหญ่